สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Ultraman Hero Beyond Time นั่นเองนะครับเป็นเกมมือถือจากการ์ตูนชื่อดัง Ultraman นั่นเองนะครับนะตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้เล่นแบบ Open Beta ทั้ง Android และ iOS แล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับหลังจากที่เปิดให้เล่นแบบ test มาก่อนหน้านี้เฉพาะ Android อะไรประมาณนี้เดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับมาเรามาดูกันใน Beta Test รอบนี้กันนะครับเห็นว่าตัวเกมนะครับมันยังเป็น Open Beta อยู่นะครับไม่แน่ใจว่าเขาปิดหรือเปล่านะครับนะเพราะว่าเขาเขียนแค่ว่าตัวเกมนะครับเป็นตัว beta นะครับแบบสาธารณะก็คือสามารถเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS แล้วนั่นเองนะครับนะสำหรับเกม Ultraman แบบนี้ท่านผู้ชมครับเอ้ยโอ้โหแม่งมันอะไรขนาดนั้นนี่อือหืออันนี้บังคับจริงๆนะครับเนี่ยเราเราเดินจริงๆนะเนี่ยเนี่ยเดินไปเดินมานะครับนะเราได้บังคับจริงๆนะครับนะ นี่นี่นี่ ให้มันได้อย่างนี้โอ้โห นี่โอ้โห มันเล่นแล้วรู้สึกว่าฟินนะใครที่แบบเออทานอ่าทัน Ultraman นะนะท่านผู้ชมครับนี่มาครับจะมาก็มานะเรามาแบบต่อสู้กันดูเดือดขนาดนี้แล้วนะครับนะ มา นี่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  ไปครับ ลำแสงนี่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 โอ้โห ทำไมเล่นแล้วสนุกวะ หรือว่าเราทันเออเราทันยุคนั้นใช่ไหมนี่นี่นี่ คือปกติไอเกม Ultraman ส่วนใหญ่ที่ออกมามันจะเป็น อาร์ พี จี เยอะไง เป็นแบบแอคชั่นแบบเนี้ยไม่ค่อยมี นี่เรียบร้อยครับ ครับนี่ครับโอ้โหดูท่าเดียวผมท่านผู้ชมครับนี่โอ้ย มันสุดยอดจริงๆเลยนะครับพลังหมดแล้วเนี่ย นี่พลังเต็มครับ แต่ว่าไอ้รุ่นอุลตร้ามง Ultraman อะไรแบบนี้ผมไม่รู้นะ ไม่มีประวัติไม่มีข้อมูลใดทั้งสิ้นนะครับเคยดูแค่ Ultraman อย่างเดียวนะครับมันมีหลายเวอร์ชั่นมากนะ โอ้ยสัตว์ประหลาดมาอีกแล้ว มา เรียงหน้าเข้ามา เราจะมาดูกันนะครับว่าจะไหวสักแค่ไหน นี่ มากันอีกแล้ว หมาหมาหมามามาโดนไปหน่อยโดนโดนหน่อยมาเข้ามาแฟบไปข้างหลังครับ เชิบเชิบแฟบไปข้างหลังครับ นี่นี่นี่ นี่นี่ไอ้ตัวข้างหลังเราชาร์จอยู่ใช่ไหม นี่นี่ข้างหลังเรากำลังชาร์จอยู่
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
นี่ เอาซีเอาซีเอาซี มาครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นท่าแบบเขาล็อกมาแล้วนะว่าเราต้องใช้ท่านี้ในการต่อสู้นะครับ ท่าประสานเฮ้ย ไปครับ แล้วก็รวมพลังเรียบร้อยนะคือจัดการคนเดียวไม่ได้ไงเราต้องใช้ สองคนในการรวมพลังนะ ดูครับโอ้โหอลังการงานสร้างเท่ๆเนี่ยถ้ามันตั้งชื่อไม่ได้หรืออะไร random แล้วกันนะครับ random แล้วกันเนาะถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับโหมดการเล่นในเกมนะครับก็คือจะเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับเป็น story เนาะก็คือ หนึ่งขีดหนึ่ง หนึ่งขีดสอง หนึ่งขีดสาม หนึ่งขีดสี่ เพราะหนึ่งขีดห้าก็จะเป็นบอสอ่าจะเป็นการเล่นประมาณนี้นะครับพอเราเข้าไปแล้วนะครับก็จะมีนะครับสัตว์ประหลาดที่เราสามารถสู้ได้นะครับแล้วก็พลังของตัวละครเราที่เป็น Ultraman นะ แล้วก็กดเลือกเข้าไปนะครับทีนี้เราก็จะได้เข้ามาสู้กับตัวสัตว์ประหลาดอะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับอารมณ์มันประมาณเกมพวกอ่า Bleach ที่เป็นแอคชั่นนะนะ One Piece Fighting Path ที่เป็นแอคชั่นอะไรประมาณนั้นนะนะแต่นี้พอมาเป็น Ultraman นะ เด็กหนวดหรือว่าเออใครที่ทันสมัยที่แบบเคยดูอะไรแบบนี้อาจจะอินนิดนึงอะไรประมาณนั้นเหมือนอารมณ์เหมือนอ่าเกมกันดั้มออกอะนะ เออนี่ครับมาแล้วนะครับตอนแรกก็เป็นมนุษย์สู้ก่อนมนุษย์สู้ไม่ได้เราก็ Ultraman ก็แปลงร่างนะเออ นี่มาพุ่มเข้าไปครับผม โอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้น นี่นี่นี่เดี๋ยวมีเซตตรง setting อะไรไหมยังไม่ปรับอะไรได้นะ นี่โอ้โหนี่ นี่นี่ท่านผู้ชมครับโอ้โห สุดจัดครับ นี่นี่ นี่เอาเกาะเหรอพายุหมุนไปหน่อยเจอพายุหมุนข้ามไปหน่อย นี่พลังมาปล่อยลำแสงอุลตร้า ทุกตัวแม่งปล่อยลำแสงเหมือนกันหมดใช่ไหม นี่ นี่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 โอ้โหนี่นี่นี่ ยังไง นี่ นี่เรียบร้อยไปเรียบร้อยไหม นี่หมุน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 สตันแล้วหมุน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  อย่าอย่า นี่นี่ จะเรียบร้อยแล้ว นี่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  นี่เจอแบบพลังหมุนไม่ทันนะครับ มาข้างหลังกันเรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ จริงๆไม่ให้เราเจอลูกกระจอกก่อนเลยเหรอให้เราเจอแบบไอตัวระดับที่เป็นแบบมาปวดเลยนะนี่ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำไมรู้รู้สึกว่าดูมันเท่ดูแล้วมันรู้สึกว่านานๆจะมีเกมอย่างที่บอกไปครับ เกมที่เอ่อให้เราเล่นแล้วรู้สึกอินนะ เป็นพวก Ultraman อะไรแบบนี้เหรอ <laughs> ผมต้องผมมาผมมาชอบแนวนี้เหรอเออขนาดเล่นเกมจากอนิเมะดังๆเลยเรายังไม่ค่อยอินใช่ไหมแต่พอมาเป็นแบบ Ultraman เนี่ยนะเฮ้ยมันอินว่ะ มา นี่ปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลัง โอ้โหโดนพ่นไฟ หลบไปข้างหลังครับนี่นะนี่นะนี่นะนี่ นี่นี่นี่ นี่เรียบร้อยครับแบบนี้สบายถ้าหันหลังกลับมาไม่ได้นี่คือจบแล้วนะถ้าตัวละครพี่หันหลังมาไม่ได้นี่คือพี่จบแล้วนะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าหันหลังไม่ได้จริงเดีย คืออันนี้มันฟรีเลยนะ <laughs> ไอพี่มีเกาะไอพี่มีอะไรแต่ถ้าพี่หันหลังกลับมาไม่ได้คือพี่จบแล้วนะผมบอกก่อน มาพลัง ไปครับลำแสง โอ้โหมันชิวไปหรือเปล่า อ่ะจริงดิเอ้ยมันหันหัวได้แล้วเมื่อกี้มันติดอะไรล่ะทำไมลูกพี่หันไม่ได้แล้วลูกพี่เสียโอกาสไปตั้งเยอะนะในการต่อสู้นะ นี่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 เรียบร้อยครับผมชนะกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แบบง่ายดายเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราวิ่งไปต่อ มีอะไรอีกหรือเปล่า เฮ้ยชนะแล้วดิ นี่นะครับเราก็จะเห็นบรรยากาศการเล่นของตัวเกมกันไปแล้วนะครับการเล่นของตัวเกมนะครับมันจะมีโหมดไอ้ตรงที่ลูกศรทางขวาล่างนะครับที่เป็นสีแดงๆนะเล่นตามด่านนะครับ เล่นไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวมันจะมีโหมดอื่นๆเพิ่มเติมที่เราสามารถเล่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นด่านพวกทำการฟาร์มทรัพยากรเนาะอันนี้จะเป็นตัวเนื้อเรื่องหลัก ที่เขาบังคับเราเข้าไปเล่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเบื้องต้นเขาให้อะไรเรามาบ้างให้ของมาเพียบเลยเนาะ เอ่อแล้วก็มาที่ตัว Ultraman นะครับ อันนี้ Ultraman เรามีเอ่อสองตัวละครอะนะ เอ่อทำอะไรได้บ้างนะครับก็แน่นอนนะครับเดี๋ยวดูก่อน Ultraman ก็มีหลายหลายแบบนะ โอ้ โอ้ทำไมมีร่างที่ไม่รู้จักเยอะเลย นี่อุลตร้ามง Ultraman นะนะ เยอะจัดเลย โอเคทีนี้นะครับไอตัวที่เรามีนะ ก็แน่นอนนะครับก็คือมันสามารถทำการอัปเกรดเลเวลตัวละครได้ถ้าเรามีการ์ดตัวละครอะไรแบบนี้นะครับที่สามารถทำได้เบื้องต้นนะนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นพวก skill ทักษะตัวละครนะครับมันยังไม่ปลดล็อกทั้งหมดไงเดี๋ยวผมว่าน่าจะมีพวกอุปกรณ์สวมใส่ของ Ultraman เพิ่มเติมนะครับเพื่อใส่ค่าความสามารถนะเนี่ยอันเนี้ยยังรอปลดล็อกอีก นะครับแล้วก็ปลดล็อกอื่นๆเพิ่มเติมอีกนะครับยังไม่ปลดล็อกทั้งหมดนั่นเองนะครับนะ ก็เพราะว่าผมเล่นได้แค่ด่าน หนึ่งขีดสาม เท่านั้นเองนะครับแล้วเดี๋ยวมี กาชาที่เลเวลสิบอะไรแบบนี้นะครับนะนี่ที่เหลือก็รอปลดล็อก คือผมเล่นมา preview ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนึงนะครับใครสนใจก็ลองดูกันได้นะตัวนี้มันเป็น Open Beta แบบสาธารณะแต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะรีเซิร์ฟอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เขียนบอกไว้นะครับประมาณนั้นนะเออใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ